แต่งตัวแบบนี้น่ะเหรอ จะมาพักโรงแรมเรา
สรุปว่าคุณจะให้พวกเราพักหรือเปล่าคะ
ได้สิ แต่ต้องเลยไปอีกสองซอยนะ ตรงที่มีศาลาหลังวัดน่ะ ไปพักได้เลยตามสบาย ฉันไม่ได้ดูถูกเธอหรอกนะ แต่เธอสองคนเงินเดือนรวมกันถึงแสนหรือเปล่า ถึงจะมาพักที่นี่
CVM Film
เป็นไงบ้างหยก ทริปครั้งนี้สนุกถูกใจหยกไหม
หยกชอบมากเลยค่ะพี่เดี่ยว อยู่กับธรรมชาติแล้วจิตใจสงบดี ดีกว่าตอนอยู่ในเมืองตั้งเยอะ
เห็นหยกชอบแบบนี้พี่ก็ดีใจแล้ว
ไว้ครั้งหน้าเราไปกันอีกนะ
ได้สิ แต่พี่ว่าตอนนี้เราไปหาที่พักกันก่อนดีกว่า พี่พอจะรู้จักที่พักดีๆแถวนี้อยู่
ค่ะพี่เดี่ยว
ไป
ค่ะ
ค่ะ คุณลูกค้าจองห้อง วี ไอ พี เป็นสองห้องนะคะ ได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ไงหยกถึงแล้ว
โหหรูจังเลยอ่ะพี่เดียว
ไปหยก
เดี๋ยวก่อน พวกแกสองคนเข้ามาทำอะไร
ก็ที่นี่โรงแรมไม่ใช่เหรอ พวกเราก็จะมาพักที่นี่ไง
ฮะ จะมาพัก
ใช่
จะมาพักที่นี่เนี่ยนะ นี่มันโรงแรมห้าดาวนะ ไม่ใช่มานรูด จะมีปัญญาจ่ายกันหรือไง ฮะ
เอ๊ะ เสียงดังโวยวายอะไรกันยายบีมก่อเรื่องอะไรอีกเนี่ย
ถ้าเราไม่มีจะเดินเข้ามาให้คุณแสดงกิริยาแบบนี้ทำไม
โอ้ยสัมบัติสำนวนซะด้วย ถ้ามีจริง งั้นวางเงินประกันก่อนเลยไหมล่ะ เฮ้า ว่าไง มีหรือเปล่า
มีเรื่องอะไรกัน เสียงดังเชียว
ก็อีกสองตัว อุ๊ย สองท่านนี้นะคะ จะมาพักที่โรงแรมเรา
ฮะ แต่งตัวแบบนี้น่ะเหรอ จะมาพักโรงแรมเรา
ทำไมคะ แต่งตัวแบบนี้แล้วจะมาพักที่นี่ไม่ได้เหรอคะ
ได้สิ แต่ต้องเลยไปอีกสองซอยนะ ตรงที่มีศาลาหลังวัดน่ะ ไปพักได้เลยตามสบาย
แถมมีข้าวฟรีให้กินด้วยนะ
เอ๊ะ นี่คุณสองคนเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่าเนี่ย ถึงมีนิสัยดูถูกลูกค้าเหมือนกันเลย
อุ๊ย รู้ได้ไงอะว่าเราสองคนเป็นแม่ลูกกัน
ฉันไม่ได้ดูถูกเธอหรอกนะ แต่เธอสองคนเงินเดือนรวมกัน ถึงแสนหรือเปล่า ถึงจะมาพักที่นี่
ผมว่ามันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยนะครับ
สรุปว่าคุณจะให้พวกเราพักหรือเปล่าคะ
แล้วตกลงเงินเดือนพวกแกรวมกันถึงแสนหรือเปล่าล่ะ
ถามทำไมเหรอครับ มันเกี่ยวอะไรกับการที่พวกเราสองคนจะมาพักโรงแรมนี้
ก็ถ้าไม่ถึงแสน ทางโรงแรมขอสงวนสิทธิ์เอาไว้บริการเฉพาะลูกค้า วี ไอ พี เท่านั้น เพราะที่นี่เป็นโรงแรมหรูระดับห้าดาว ต้องลูกค้าระดับ High Class เท่านั้นถึงจะพักได้จ้ะ
พูดได้ดีมากลูก <laughs> ก็ตามนั้นนะคะ คุณลูกค้า
ได้ งั้นเดี๋ยวผมจะโทรฟ้องพ่อผม
โอ๊ยฟ้องพ่อเหรอ ตาสีตาสาชาวนาชาวไร่ โอ๊ย มันจะเกณฑ์วัวเกณฑ์ควายมาถล่มโรงแรมเราไม่ลูก
นั่นสิคะคุณแม่ อุ้ยน่ากลัวจังเลย
ฮัลโหลครับคุณพ่อ โรงแรม แอล เค ที ไม่ให้ผมเข้าพักครับคุณพ่อ ก็เขาดูถูกผม บอกว่าเงินเดือนผมกับแฟนรวมกันไม่ถึงแสน ก็เลยไม่ให้เข้าพักนะสิครับ โอเคครับคุณพ่อ
อะไรกัน มีแบบนี้ด้วยเหรอ โรงแรมนี้พ่อเพิ่งไปเทคโอเวอร์มา ผู้จัดการอยู่ไหม
นั่นมันเสียงคุณประเสริฐนี่
ใช่ครับ ผมเป็นลูกชายเขา
ลูกชายคุณประเสริฐ
สวยแล้วค่ะคุณแม่
นี่แสดงว่าพี่เดี่ยวเป็นลูกเจ้าของโรงแรมนี้เหรอ
ใช่
ทำไมไม่บอกโย
ก็พี่กะจะเซอร์ไพรส์โยไง
หืมพี่เดี่ยวนะพี่เดี่ยว
นับตั้งแต่นี้ อย่ามาเหยียบที่โรงแรมนี้อีกนะ ผมไล่คุณออก
อะไรนะไล่ออก
คุณแม่ เอายังไงดีคะ
ใจเย็นลูก เออคุณคะ พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นลูกชายของคุณประเสริฐนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ หนูขอโทษนะคะให้อภัยพวกเราเถอะนะคะ
ถึงผมจะไม่ใช่ลูกชายคุณประเสริฐ แต่พวกคุณก็ไม่ควรพูดจาดูถูกลูกค้าแบบนี้ เพราะลูกค้าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะฐานะไหน ก็สำคัญเหมือนกันทั้งนั้น
ค่ะ พวกเราเข้าใจแล้วค่ะ
พวกคุณรีบกลับไปเถอะ รีบกลับไปรักษาตัวเองนะครับ
ฮะ รักษา รักษาอะไรเหรอคะ
นั่นสิคะ พวกเราไม่ได้ป่วยนี่คะ
ก็ความคิดและจิตใจของพวกคุณยังไงล่ะครับที่ป่วย รีบกลับไปรักษาความคิดและบำบัดจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ไม่อย่างนั้นพวกคุณคงจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้หรอกครับ ไปกันเถอะ
ค่ะพี่เดียว
คุณคะคุณ คุณคะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณคะ
คุณคะ คุณแม่คะ หนูตกงานแบบนี้ แล้วค่าบ้านค่ารถหนูจะเอาเงินที่ไหนจ่ายล่ะคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก แม่ไม่น่าไปดูถูกเขาเลย
คุณแม่
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย